ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเย็นของวันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ยังไม่จบเอาอีกแล้วเคลีกเดินเครื่องดึงนักเตะไทยเปิดฉากเทียบศึกเจลีก โดยงานที่ทางเคลีกของทางเกาหลีใต้กำลังเดินหน้าดึงนักเตะไทยสู่เคลีกลีกเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการหลังจากเจลีกประสบความสำเร็จในการเปิดตลาดแฟนบอลย่านอาเซียน หลังจากเจลีกของญี่ปุ่นได้เปิดตลาดผู้เล่นอาเซียนซึ่งสามารถส่งลงสนามเปรียบเสมือนเป็นผู้เล่นญี่ปุ่นคนหนึ่งในสนามกันเลยทีเดียวโดยงานนี้ทางชนาธิป สรงกระสินธ์ดาวรุ่งทีมชาติไทยคือผู้เล่นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ย้ายสู่ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นและเจ้าตัวก็สร้างชื่อกับทางคอนเซสโปโรทันที พร้อมกับมียอดแฟนบอลจากฝั่งอาเซียนที่ติดตามชมเกมเจลีกเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างเป็นอย่างมากเลยหลังจากนั้นทีมเจลีกก็ได้มีการดึงตัวนักเตะไทยเข้าไปค้าแข้งเพิ่มอีกมากมาย ทั้งธีรศิลป์แดงดาจากซานเฟรเช่ฮิโรชิมาและก็ชิมิสุเอสเพา ธีรทรบุญมาทันอยู่กับทางวิสเซลโกเบและก็ไปโยโกฮาม่าเอฟมารินอสธิติพันธ์พ่วงจันทร์จากโออิตะเทริตะกวินธรรมสนันจากทางคอนเซเลสโปโร รวมถึงผู้เล่นระดับเจลีก2และก็เจลีก3อย่างสิทธิโชคภาโสจากทางคาโกชิมะยูเต็ดจักริดลาภตระกูลจากโทคุชิมะวอติสจักริดเวชพิลมจากทาง FC โตเกียวณัฐวุฒิสุขสุมจาก FC โตเกียวตะวันโคตรสุโพจากเซเรโซซาก้า พงษ์รวิทย์จันทวงศ์จากทางเซเรโซซาก้าชาววัฒน์วีรชาติจากทางเซเรโซซาก้านับตั้งแต่เจลีกดึงนักเตะไทยเข้าไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นนะฮะส่งผลให้แฟนบอลจากย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการติดตามชมเกมฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่นนั้นมากยิ่งขึ้นหลายเท่าตัวซึ่งนั่นทำให้ฟุตบอลเคลีกของทางเกาหลีใต้ได้เปิดโควต้าผู้เล่นอาเซียนพร้อมกับเดินเครื่องเต็มกำลังในฤดูกาลใหม่นี้เพื่อจะคว้าตัวผู้เล่นจากอาเซียนเข้ามาค้าแข้งอย่างจริงจังโดยมีชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมดีกรีแชมป์เอเชีย2สมัยยื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัวศศลักษณ์ไหประโคนจากทางสโมสรบุรีรัมย์ทีมยักษ์ใหญ่จากศึกไทยลีกไปร่วมทีมรวมถึงยังมีอีกหลายสโมสรในลีกของเกาหลีใต้ทั้งลีกสูงสุดและก็ลีกรองกำลังให้ความสนใจจะดึงตัวนักเตะไทยจากไทยลีกเนี่ยไปร่วมทีมกันอีกด้วย โดยสโมสรเคลีกนอกจากจะดึงตัวนักเตะไทยมาเป็นกำลังสำคัญของทีมได้แล้วหนึ่งปัจจัยสำคัญก็คือการเพิ่มยอดการตลาดจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนดังที่เจลีกประสบความสำเร็จมาแล้วนับตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปัจจุบันนี้ งานผมเป็นว่างานนี้นะฮะเคลีกก็เดินเครื่องดึงนักเตะไทยเต็มที่นะฮะดูซิว่าคนที่มีข่าวก่อนหน้านี้ที่ชื่อว่าศศลักษณ์ไหประโคนนี้จะสามารถจบดีลนี้กับทางเคลีกได้ไหมต้องรอลุ้นกันอีกครั้งยังก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นักเตะไทยไปยังศึกเคลีกเกาหลีใต้กันนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ดีกรีแข้งดาวรุ่งยอดเยี่ยมอีเหนาโชว์ฝีเท้าลีกเกาหลีใต้ โดยงานที่ทางเอเชียฟุตบอล .info นะฮะสื่อเกาหลีใต้ออกมารายงานมาว่าแข้งดาวรุ่งอินโดนีเซียวัย 21 ปีโยกซบสโมสรอัสซานกรีนเนอร์ทีมระดับเคลีก 2 ของศึกฟุตบอลลีกเกาหลีใต้หลังบรรลุข้อตกลงในการดึงตัวไปค้าแข้งจากสโมสร PSM มากาซาทีมในลีกอินโดนีเซียนั่นเอง โดยอัสนาวีมังเครัมนะฮะวัย 21 ปีรายนี้จะโยกไปร่วมทัพสโมสรอันซานทรีเนอร์ในฤดูกาล 2021 นี้เพื่อจะลงเล่นระดับเคลีก 2 ด้วยโควต้าอาเซียนซึ่งโควต้าดังกล่าวนั้นถูกนำมาใช้ตั้งแต่ปี 2020 ที่ผ่านมาโดยลีกเกาหลีใต้จะเปิดตัวในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ สำหรับทางอัสนาวีมังคารัมแข้งวัย 21 ปีรายนี้ติดทีมชาติอินโดนีเซียตั้งแต่รุ่นอายุ 16 ปี 19 ปี 23 ปี และก้าวติดทีมชุดใหญ่ในปี 2017 คว้าแชมป์ลีกกับทาง PSM มากาซาในปี 2019 พร้อมกับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมนั่นเอง เป็นอันว่างานนี้ทางเคลีก 2 ของทางเกาหลีใต้นั้นก็ได้คว้าตัวพ่อหนุ่มดาวรุ่งจากอินโดนีเซียคนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางเคลีกนั้นจะดึงใครจากทางไทยแลนด์ของเราไปบ้างต้องรอดูกันต่อไป เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เมื่อความสนุกของไทยลีกไม่ใช่แค่การลุ้นแชมป์อีกต่อไปแล้ว โดย 13 แต้มเต็มคือระยะห่างจากอันดับที่ 1 จาก BG ปทุมกับทางอันดับ 2 อย่างทางการท่าเรือในศึกไทยลีกในเส้นนี้ ซึ่งได้ทำให้ความเข้มข้นของการลุ้นแชมป์ลดดีกรีลงมาแบบที่มองยังไงยังไงนะฮะ ก็แทบจะเป็นแบเบอร์อยู่แล้วสำหรับการคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเดอะแรบบิทโดยงานนี้ไม่ใช่เรื่องของสถานที่แต่เป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะฮะ เพราะเหมือนว่าถ้วยแชมป์จะเตรียมเดินทางสู่ทุ่งรังสิตคลอง3เป็นแน่แท้ เพียงแต่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ยิ่งหากกลางสัปดาห์นี้ BG จะสามารถเปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือได้อีกแล้วก็แทบจะยกถ้วยมาวางไว้ที่หน้าลีโอสเตเดียมกันได้เลย เพราะระยะห่าง 16 แต้มกับอีก 10 เกมที่เหลือ โดยที่ทาง BG มีขุมกำลังและก็ฟอร์มแบบนี้เรียกได้ว่าคงต้องพึ่งปาฏิหาริย์เท่านั้น ที่แซงพวกเขาได้ในช่วงเวลานี้ แต่ไม่ใช่ว่าการจะลุ้นแชมป์ดูเจืองจางลงไปนะฮะ และฟุตบอลไทยลีกจะหมดสนุกแล้วนะ เพราะยังเหลืออีกหนึ่งการลุ้นที่ถูกมองว่าจะมันและเข้มข้นไปจนถึงจุดสุดท้ายของฤดูกาลอันแสนยาวนานนี้ นั่นคือการแย่งโควต้า AFC Champions League ในรอบคัดเลือก และก็รอบเพย์ออฟ ซึ่งทีมที่ได้อันดับที่ 2 กับอันดับที่ 3 ของไทยลีก 2021 นั้น จะได้สิทธิ์ไปลุยรอบคัดเลือกของศึก ACL 2022 นั่นเองโดยปัจจุบันการท่าเรือนั้นรั้งอยู่ในตำแหน่งรองจ่าฝูงนะฮะ มีอยู่ทั้งหมด 40 แต้ม ออกนำอันดับ 3 อย่างทางบุรีรัมย์เหลือ 8 แต้ม ซึ่งหากกลางสัปดาห์บุรีรัมย์นั้นบุกชนะระยอง FC และสิงห์เจ้าท่าบุกไปแพ้หรือเสมอกับทาง BG แต้มของทั้งสองทีมนั้นก็จะงวดเข้ามานะฮะ เหลือห่างกันแค่ 5-6 แต้มเท่านั้น แถมในอันดับที่ 4 ยังมีทีมที่ฟอร์มแรงและตามมาติดๆอย่างกิเลนผยอง SCG เมืองทอง อีกทีมหนึ่งนะฮะที่มีอยู่แล้ว 31 แต้มจากทั้งหมด 19 นัด ซึ่งทางกิเลนผยองเก็บได้ 9 แต้มเต็มแบบเน้นๆ นับตั้งแต่กลับมาเตะกันอีกครั้งจะทำให้ตามหลังบุรีรัมย์เหลือแค่ 1 แต้มเท่านั้น โดยงานนี้ตามมาก็กระชั้นชิดนะฮะชนิดที่แฟนบอลยังแซวเลยว่าคู่กัดคู่นี้อยู่ด้วยกันไม่ห่างจริงในฤดูกาลนี้ แต่จะไม่มองแค่อันดับที่2ถึง4ก็ไม่ได้นะครับ เพราะทีมอื่นๆที่ตามมาก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสแซงขึ้นไปเป็นโควต้าแชมเปี้ยนลีก เพราะอย่างกวางซงมหาภัยก็ยังมีคะแนน ตนอยู่ที่ถึง 30 แต้ม แถมยังแข่งน้อยกว่าใครเพื่อน 1 เกม ซึ่งหากนัดตกค้างยอดทีมจากดินแดนล้านนา สามารถเก็บชัยชนะได้ก็จะแซงขึ้นไปอยู่อันดับที่ 3 ทันที ส่วนทีมอันดับที่ 6 อย่างราชมังกรราชบุรีมิตรผล FC ที่ฟอร์มตกแพ้รวด 3 นัดติดต่อกัน ต่อทางบุรีรัมย์นั้น นครราชสีมามาสด้า FC และก็ทางทรูแบงคอกตามลำดับจะทำให้แต้มตกค้างอยู่ที่ 29 คะแนน จนอันดับตกมาอยู่ที่ 6 แล้ว ก็ยังถือว่ามีลุ้นกลับไปในกลุ่ม top three อยู่นะฮะ เพราะ 3 นัดที่พวกเขาแพ้นั้นเป็นการเล่นเกมเยือน 3 นัดติด ซึ่งหลังจากนี้พวกเขาจะได้กลับไปเล่นในบ้านจำนวน 3 จากทั้งหมด 4 นัดถัดไป ซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันมาว่าราชมังกรอาจจะคืนฟอร์มเก่ง และก็โกยแต้มพร้อมดีดตัวเองคืนสู่ top 4 หรือ top three ได้อีกครั้ง ขณะที่อันดับ 7-9 ที่มีอยู่ 28 แต้มเท่ากัน 3 ทีมนั้น ก็ยังตัดออกจากกลุ่มลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกไม่ได้เด็ดขาด เนื่องจากมีแต้มตามหลังอันดับที่ 3 แค่ 4 แต้มเท่านั้น ซึ่งชนะแค่ 2-3 นัดติดต่อกัน จะสามารถเปลี่ยนอันดับขึ้นไปติดกลุ่มท็อปได้แบบสบายๆเลยนะ โดยเฉพาะทางทรูแบงคอกนะฮะที่กำลังคืนฟอร์มแข้งเทพกันอีกครั้ง ภายใต้การบริหารงานของโค้ชแบนธนตะวันศรีปาน รวมถึงนครราชสีมามาสด้า FC ที่ชนะมา 6 นัดรวด ชนิดที่พลิกจากทีมลุ้นหนีตกชั้น สู่ทีมลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกได้แบบไม่มีใครคาดคิดกันเลย และอีกทีมก็คือสมุทรปราการซิตี้ที่เต็มไปด้วยขุนพลนักเตะที่ยอดเยี่ยม ที่เพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้จากการเก็บ 3 แต้มได้อีกครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งกลายเป็นว่าโอกาสในการชิงตั๋ว ACL ในฤดูกาลหน้านั้น ที่เปิดโอกาสให้กับทีมอันดับที่ 1-3 ยังเหลือเปิดพื้นที่กว้างให้ถึงอันดับที่ 9 อย่างเป็นอย่างน้อยนะฮะ และเกมการแข่งขันที่เหลือก็มีอีกทั้ง 11 นัด มีแต้มทั้งหมด 33 แต้ม ซึ่งงานนี้จะได้กระพริบตาและก็เตรียมสนุกไปกับอีก 1 เดือนครึ่งที่เหลือ รับรองว่าอันดับจะคาดเดาได้ยาก และจะเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆ matchday กันเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะศึกไทยลีกงานนี้ต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 โดยใช้ผู้ครั่งฟุตบอลไทยครับ